สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคน เอารับสายด่วน นะครับจากพระอาจารย์ราวีเพิ่นส่งฮานอยมาให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับฮานอยมือนี้พี่น้องนะครับ อ่าได้รีบลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับหลักฐานก็คือนี่แหละพี่น้องนะครับพี่น้องเห็นนำกันบ่ เพิ่นส่งมา เพิ่นส่งมามันอยู่ ทุ่งนาพี่น้องอาจจะเก่งแน่ นะเก่งแน่ด้วยพี่น้องเด้อแดดมันส่อง ครับนี่คือหลักฐาน ของพระอาจารย์ราวีงวดประจำวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเป็นเป็นฮานอยพี่น้องเป็นฮานอย นะเปิดให้วิ่ง เก้ากับแปดพี่น้องนะครับนี่มันมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นี่คือหลักฐานเพิ่นพี่น้องนะครับ เอา ไปกลับด้วยนะโยมวสันพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งหลักฐานกันแล้วนะครับพี่น้องคงจะเห็นจะชมกันสำหรับหลักฐานของพระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่สำหรับผู้มา ใหม่ก็ฝากกดติดตามพอเราผู้อยู่ก่อนมาก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อได้เห็นคลิปใหม่ๆตอนพี่ตอนน้อง ฝากป้าฝากลุงนำกันสำหรับแนวทาง มือนี้ลงฮานอยให้พระอาจารย์ราวีนะครับเอาเมื่อกี้ก็ลงเล่าพัฒนา นะครับ อ่าของเพิ่นไปแล้วนะครับมื่อนี้ก็ อ่าคลิปนี้ก็ลงละฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องมัก พี่น้องค่อยไปจัดไปจองกันเด้อพี่น้องสำหรับฮานอยนะครับช่วงสี่โมงครึ่งนะครับเนาะมีอยู่สี่น้อยพี่น้องนะครับที่เฮงบ่เฮงที่ปังบ่ปังพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน นะครับสำหรับฮานอยเพิ่นงวดนี้ มาตัวใดมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ หาสำหรับฮานอย งวดประจำวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อนี่คือฮานอย ของพระอาจารย์ราวี นะครับเพิ่นให้วิ่ง เก้าและแปดพี่น้องนะครับ เก้ากับแปด เก้ากับแปดพี่น้องซื้อบนซื้อล่างได้พี่น้องเด้อวิ่งบนวิ่งล่างเก้ากับแปด นะครับมีเก้าหนึ่ง มีเก้าสาม มีเก้าแปดมีเก้าหกพี่น้อง สำหรับหลักเก้าวงกลมที่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปดพี่น้อง สำหรับหลักแปดเนี่ยมีแปดสาม แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหก วงกลมที่แปดสามและแปดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นี่คือเลขของพระอาจารย์ ราวี นะครับสำหรับตัวกันก็คือเก้าศูนย์เก้าสอง แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปกลับด้วยนะโยมว่าท่านเพิ่นว่าพี่น้องนะครับเลขพระอาจารย์ราวี ห้าน้อยในหวดประจำวันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องนะครับ นำมาตอนพี่ตอนน้อง ฝากป้าฝากลุงนำกัน นี่คือแนวทางของพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดกระทายถ้ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้อง นะครับเอาลมก็พัด ไปพัดมานะครับ ธรรมดาพี่น้องหน้าหนาวเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสู่กูทุกคนพี่น้อง นะครับสำหรับฮานอยในงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนี้ ช่วงสี่โมงแรง นะครับ พี่น้องมักก็ไปจับไปจองไปซื้อกันเพราะได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาได้พี่น้องเด้อ นะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับฮานอยของพระอาจารย์ราวี นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม นะครับดูแลตัวเองให้ดีได้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี สุขุสุขคน นะครับรักษาสุขภาพกัน ร่างกายกันให้ดีหนาวแล้วพี่น้องนะครับ เข่า หนาวเต็มที่เลยพี่น้องนะครับ เอาผมผ่าด้านนะ น้ำบ่พออาบก็เส้นไว้ก่อนเด้ออีพออีเม นะครับเส้นไว้จากเดือนสองเดือน นะครับเบิดปีใหม่เดือน อ้ายเดือนยี่ผมค่อยอาบก็ได้ดอกมันหังประหยัดน้ำ หังบ่ได้เสียค่าน้ำค่าน้ำก็หังแพง นะครับ <laughs> สู้กันฟังนะครับพี่น้องนะครับจะ ท่านจะอาบก็ต้มน้ำอาบเอาเด้อนะครับ ต้มน้ำอาบเอามันหนาวแห้งนะครับเดี๋ยวตูนผู้เฒ่า เพราะว่าถ้าผู้เฒ่าแล้วพี่น้องขนาดแอดนี่ก็ยังปวดมือมือเขียวเบิดพี่น้อง นะครับคำมาแรงมาเนี่ยก็ต้องรีบเข้าห้อง นะครับพี่น้องนะครับเนาะเป็นห่วงกันสุขทุกคนพี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยพี่น้องเด้อนะครับใส่เสียกันหนาวเนาะนะผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลดูทางเกาหลีใต้ก็ดูแลตัวเองให้ดีใส่เสียกันนะกันหนาวนะนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางเกาหลีใต้เด้อฝากไปถึง เอฟ ซี ทางเกาหลีใต้นำ นะครับเรื่องนี้หิมะก็สิลงคักแหละพี่น้องนะครับก็สิหนาวคักอยู่นะครับ เอาฝากถึงพี่น้องทาง เมืองไทย เอฟ ซี นะครับสุขุทุกคนล่ะดูแลตัวเองใส่เสื้อ กันหนาวนะครับกินน้ำอุ่นนะครับแอดกะกินน้ำอุ่นตลอด ไข่สามมือสี่มือคือกันและแอดก็ได้พี่น้อง นะครับอาสำหรับคลิปนี้ถ่ายคลิปแล้ว นะครับจากทวีคนเดิมหรือว่าช่องทาง YouTube เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อนะครับเอา พยายาม รักษาสุขภาพกันพี่น้องหนาวแล้วผมผากกันนาๆนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องเขามาเบิ่งฮานอย มื้อนี้ พี่น้องเขาไปจับจองไปซื้อกันเด้อพี่น้องเด้อมักก็ให้ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อพี่น้องนะครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาป่าไฮป่ามันป่าอ้อยพี่น้องนะครับนี่ล่ะลมว่อยๆพี่น้องถ่ายให้พี่น้องที่เบิ่งในช่วงน้องกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ราวีสำหรับเลขฮานอยในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาถ่ายคลิปแล้วเบิ่งกันอีกรอบหนึงพี่น้องก่อนจะจบคลิป นะครับใส่ละ เออลมก็พัดว่อยๆพี่น้อง ลมก็พัดว่อยๆ พัดผมน้องดังวีวีสาวผู้ดีดีจากบ้านบ่คือ บ่คืนโค้งหรืออวยคืนพี่น้อง เอา สำหรับวันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือฮานอยของ พระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้อง นะครับ เพื่อนให้วิ่งบนล่างเก้ากับแปดพี่น้องเน้นที่เก้า นะครับเน้นที่เก้าหลักเก้ามีเก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าแปดตัวเน้นของเพื่อนพี่น้อง นะครับหลักแปดมีแปดสามแปดหนึ่งนี่คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวรองก็คือแปดเจ็ดแปดหก นะครับตัวกันก็คือเก้าศูนย์เก้าสองและแปดสองพี่น้อง ไปกลับด้วยนะโยมมาสั่นเพิ่นว่าพี่น้องนะครับเพิ่นบอกไปกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ เลขพระอาจารย์ราวีพี่น้อง นะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเพื่อพี่น้องมัก รีบลงให้พี่ให้น้อง แฟนช่องสำหรับผู้มักฮานอย สำหรับผู้มักลาวพัฒนา ลงเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มักคอยไปจัดไปจองกัน อันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงขอพี่น้องเฮงๆปังๆสำหรับผู้มักฮานอย สำหรับผู้มักลาวพัฒนา เอาสำหรับคลิปนี้แอดกะ เมื่อยบ่เหรอพี่น้องนะครับเดินทางเข้าอำเภอภูเวียง ไปซื้อสมุดหนังสือพี่น้องนะครับกระดาษ เอ สี่ เบิดพี่น้องนะครับ เอาหวังว่าพี่น้องคง อ่าชื่นชอบสำหรับฮานอยของพระอาจารย์ราวีด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอยุติคลิป ของพระอาจารย์ราวีไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้คนหักกันเพียงกันนะครับเราจะมีขอลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ